เดี๋ยวเราจะเตรียมส่งมอบมีดกุลขาหรือว่ามีดขุกุรินะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าสามเล่มนี้เป็นเล่มที่ลูกค้าได้เลือกและจองไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าลูกค้าหลังจากที่สั่งจองเราไปแล้วหนึ่งเล่ม แล้วก็กลับมานะคะ บอกว่าอยากได้เป็นเล่มที่เป็น signature แล้วก็ชื่นชอบงานที่เป็นแบบ งานประดับด้วยหินนะคะ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่านี่คือเรียกว่าเป็นทรัพยากรที่มีตามธรรมชาติของทางเนปาลเลยนะคะ ก็คือเนปาลเนี่ยเป็นประเทศที่ติดกับเทือกเขาหิมาลัย เพราะว่าประเทศเขาเป็นหุบเขานะคะ โดยเฉพาะกาฐมาณฑุนี่คือเรียกว่าเป็นหุบเขาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วแหล่งทรัพยากรธรรมชาติของเขานะคะ เขาก็เอามาผสมผสานนะคะ มาร่วมกับของที่เป็น signature โดยเฉพาะมีดกุลขานี่เรียกว่าเป็น เอ่อ เรียกว่าเป็นมีดที่มีเอกลักษณ์ของทางเนปาลนะคะ เพราะว่าทหารกุลขานี่ชื่อเสียงนี่คือเรียกว่าโด่งดังไปทั่วโลกเลยนะคะ โดยเฉพาะงานของ เอ่อ ศัตราวุธที่เป็นมีดประจำกายของทางทหารกุลขานะคะ ที่โด่งดังมากๆเลยก็คือมีดขุกุรินะคะ และที่เห็นนี้นะคะ ก็จะเป็นเหมือนอารมณ์ประมาณ signature ของเนปาลเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าสวยมีเสน่ห์ดูแบบ สวยงาม นี่ นี่ค่ะ มีลูกค้าบางท่านบอกว่าอยากได้แบบใช้งานได้จริง ก็ต้องบอกว่าอันนี้ก็ใช้งานได้จริงนะคะ เพราะว่ามีความคมมากนะคะ คมนะคะ เพราะว่าเทสตัดกระดาษนี่คมเลยค่ะ ก็นำไปใช้งานได้นะคะ นอกจากว่าเป็นของสะสมด้วยรูปลักษณ์โฉมที่ เอ่อ ดีไซน์ที่ปลอกของมีดที่มีความแตกต่างกันนะคะ ของรูปลักษณ์แต่ตัวมีดเนี่ยยังเป็นคงเดิมนะคะ ของทางเอกลักษณ์ของทาง เอ่อ กุลุขาที่เขาก็ยังใช้แบบลักษณะของตัวมีดนะคะ การทำ ต่างๆนะก็ยังเป็นคงเอกลักษณ์ของเขานะคะ อันนี้ก็จะเป็นงานกำมะหยี่ นะคะ เล่มนี้ก็ประมาณ สิบห้าจุดห้า จริงๆโดยเฉลี่ยแล้ว สิบหก นิ้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมแพ็คส่งมอบไปให้นะคะ นี่ โอ้โห นะคะ เดี๋ยวนะคะ นี่เลย นี่ร่องเลือดนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เป็นงานของเขาเลย ก็ถามว่าคมไหมคมนะคะ โอเคค่ะ สามเล่มนี้นะคะ เราจะเตรียมแพ็คส่งมอบไป ให้กับลูกค้า โอเค นำมารีวิวให้ชื่นชมก่อนนะคะ สำหรับรอบนี้ถ้าหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราอาจจะต้องแบบทยอยนำเข้ามาอีกทีหนึ่งนะคะ ท่านที่สนใจก็ยังมีว่างอยู่อีกสามเล่มนะคะ ก็จะเป็นเล่ม นี่เลยค่ะ เป็นงานเขาจามรี นะคะ เป็นปลอกปลอกหุ้มเป็นเขาจามรี นะคะ นี่ค่ะ นี่อยู่ที่ประมาณ สิบสาม นิ้ว แล้วก็ถ้าเป็นกำมะหยี่ก็ยังมีอีกนะคะ อีกเล่มหนึ่งนี่ค่ะ เป็นแบบ signature สไตล์ดั้งเดิมของเขาเลยนะคะ เป็นสัญลักษณ์แบบเนปาลีนะคะ ของเนปาล และอีกเล่มหนึ่ง เล่มนี้ก็จะเป็น เอ่อ อันนี้จะดูแบบแนว เอ่อ เป็นเขาเรียกว่า เป็นมีดนะคะ ที่ทำจากหนังหนังควายเผือกนะคะ หนังควายเผือกของทางฮิมาลัยนะคะ ของทางเนปาล นี่ค่ะ มีความสวยของใบมีด แล้วก็มีมีดลับด้วยสองเล่มค่ะ โอเคค่ะ ก็ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ก็เดี๋ยวแจ้งมาได้สำหรับสามเล่มนี้ที่ยังว่าง ส่วนสามเล่มนี้มีเจ้าของเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเตรียมแพ็คและส่งมอบไปนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ